สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นเวสต์แฮมพบอาร์เซนอล คู่ที่สอง แอสตันวิลล่าพบแมนยูไนเต็ด และคู่สุดท้าย เอซีมิลานพบนาโปลี แต่ก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบอาร์เซนอล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้านเวสต์แฮมแข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง เจ้าถิ่นเวสต์แฮมอยู่อันดับ เจ็ด ที่ผ่านมา ห้า เกมหลังยังไม่ชนะใคร มีแค่เสมอกับแพ้เท่านั้น รายการ เอฟ เอ คัพก็ตกรอบไปแล้วเรียบร้อย แต่เกมเย้าก็คงพลาดยาก เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเวสต์แฮมเป็นฝ่ายชนะ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สามต่อหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเวสต์แฮม สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำสอง ส่วนทางอาร์เซนอล สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สามต่อหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านเวสต์แฮมแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำสี่ ส่วนทางอาร์เซนอลแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ต่ำสอง และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเวสต์แฮมจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางอาร์เซนอลจะมาในแผน สี่ สาม สาม ฝั่งอาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่ทีมเยือนนอกบ้านไม่เท่าไรแต่ในบ้านใส่สกอร์ได้เลย ล่าสุดยิงตัดแต้มลิเวอร์พูลไป สามต่อหนึ่ง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้านเวสต์แฮม มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงหนึ่งคน และบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน ส่วนทางด้านอาร์เซนอล มีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน และบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน ผลสกอร์ที่คาด เวสต์แฮมยันเสมอ สองต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างแอสตันวิลล่าพบแมนยูไนเต็ด ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ ห้า อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ หก ของตาราง ค่อนข้างเห็นด้วยว่าทีมเยือนแมนยูจะไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อย เพราะพวกเขากำลังฮึกเหิมสุด หลังกำชัย สี่ จาก ห้า หนท้ายทุกรายการแบบไม่แพ้ใคร เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะ สาม ครั้งแพ้ หนึ่ง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สามต่อหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแอสตันวิลล่า สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สามต่อหนึ่ง ส่วนทางแมนยูไนเต็ด สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ต่อสอง ส่วนทางแมนยูไนเต็ดแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแอสตันวิลล่าจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ส่วนทางแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ทีมอันดับ สี่ ในตารางพรีเมียร์ลีก เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ายอมทิ้งรายการ เอฟ เอ คัพ เพื่อมาเน้นในเกมนี้เพื่อรักษาโซนแชมเปี้ยนลีกเอาไว้ เสมอก็ยังดูดี และมีโอกาสได้อยู่ในอันดับ สี่ ต่อไป เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ สี่ คน และบาดเจ็บเล็กน้อย หนึ่ง คน ส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ สี่ คน และบาดเจ็บเล็กน้อย สอง คนเช่นกัน ผลสกอร์ที่คาด แมนยูไนเต็ดยกผลชนะ สามต่อสอง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่าง เอซีมิลาน พบนาโปลี ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้าน เอซีมิลาน แข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนทางด้านนาโปลี แข่ง ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง นาโปลีเล่นนอกบ้านในลีกช่วงหลังไม่ดี เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก สี่ เกม และที่หนักคือยิงไม่ได้เลย เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็น เอซีมิลาน เป็นฝ่ายชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สองต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจาก เอซีมิลาน สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ส่วนทางนาโปลี สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สองต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้าน เอซีมิลาน แข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้าต่ำหนึ่ง ส่วนทางนาโปลีแข่ง หก นัดหลังสุด ไม่ชนะราคาบอลเสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่งต่ำสาม และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจาก เอซีมิลาน จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางนาโปลีจะมาในแผน สาม สี่ สาม เอซีมิลานช่วงหลังกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ฟอร์มในบ้าน หก เกมหลังสุดยังไม่แพ้ บ่งบอกว่าการเล่นในบ้านของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆ เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้าน เอซีมิลาน มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง หก คน ส่วนทางด้านนาโปลี มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงหนึ่งคน และติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาด เอซีมิลานเปิดบ้านชนะ สองต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย